เนี่ยฮะ
ถ่ายวิดีโอต้องแต่งตัวมาหน่อย
ยาวเหมือนกันแฮะ แต่ไม่รู้กี่เมตรนะคะ
โอ้ยผมว่าเกิน
เกิน โอ้
โอ้ยนี่ข้ามวังแล้ว
เออ ยาวกว่าเราอ่ะ
เนี่ยฮะนี่ผมก็ทำอย่างเงี้ย อ่าแล้ว
เอาผมจับไม้ไว้
ไม่ดิ
อ๋ออย่างนี้อ๋อ
จับ
อืม
เยี่ยมเลย
ม้วน อ๋อ แล้วพี่เขาก็ตั้งพิงเอาไว้เวลาเก็บ
แล้วมันจะ ผมว่ามันอะไรอ่ะ ว่ามันสองที่ สองข้าง
ค่ะ
ฮะ
ใช้สองมันสองข้าง
อ๋อมีอีกเหรอครับ
มันมีสองข้างไงฮะ
เอายาวๆไปก่อนนะคะ
อ๋อ
สองข้างใช้สองข้าง
แล้ว
ไม่ปิด
เราใช้ตอกนะคะ กระป๋อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ทำอะไร มีทูบด้วย ที่ตักปลานะคะ ผ้ายางดำค่ะ หนาแข็ง แล้วก็เป็นโฟมค่ะ แผ่นเท่านี้เองค่ะ ยืมพี่หนูมา
ใกล้ๆวน
อันนี้อวนผืนที่1นะคะ อวนนี้ยาว
ตัว2เซน
ลึกประมาณ2เมตรค่ะ ทำมาจากไอ้โง่เก่านะคะ ยาวมากเลย แล้วก็ใช้ปะเอาตามงานะคะ อวนปูที่จะใช้ค่ะ ทำจากอวนเปิดกุ้ง แต่ตาใหญ่
ต่อตา4 เซน ไว้สำหรับ ลงกุ้งกุลา แล้วก็ใช้ตัว4 เซนกรอง ก็คือกรองไปออกไปข้างหลังให้หมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ใช้โง่ดักก็เลยไม่ค่อยได้นั่นเลยใช้แค่3 เซนเมื่อก่อนตรงนี้ก็ต่อไปชุดหนึ่ง
อ๋อ เอาออกไป
ต่อตาใหญ่
เดี๋ยวดูจุดต่อนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง เขา ใช้โฟมดัน แล้วก็ดึงประคองไป อ๋อ เข้าตาต่อตาเลยนะคะ ประมาณ600ตา
อืม
อันนี้2เซนได้ไหมพ่อ
2 เซนครึ่ง
อ๋อ เออน่าจะได้
2เท่าไหร่นะคะ
ประมาณ2 เซนไม่เกิน2
2 เซน
เซนครึ่ง
2 เซน
2เซนครึ่ง ได้เบอร์6มั้ง
เออได้ได้ใหญ่หนักได้ใหญ่หนัก
ครับ
อืมยิ่งใหญ่ยิ่งหนัก
ยาวไปแล้วนะคะ
อันนี้ตอนลากปลากระพงก็ใช้ตัว
อ๋อใช้ลัก
เพราะว่ายิ่งเล็กยิ่งปลากระพงยิ่งมีปัญหา
ปกติพี่เขาจะตัดไม้3แบบนะคะ เท่าอก เท่าหัว แล้วก็ สุดแขนยาวมาก
อ๋อ
แต่อันนี้ของเราจะยาวกว่า
พี่หนูอวนขาวไม่ต้อง
พี่เขาปักไม้เป็นระยะก่อนนะคะ ทำงานคนละข้างนะคะ
เดี๋ยวมากๆมากมัน
เริ่มมัด
ไม่ที่นอนนั้น
อวนยกขึ้นนะคะ ในระดับที่เหนือหัว สุดมือเอื้อม มีเชือกติดอยู่กับอวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มัด หัวเรียบร้อยแล้ว ด้วยเชือกที่พกมาตัดเป็นระยะนะคะอวนเข้ามานะคะ เพื่อให้ก้น อวนติด เป็นเส้นตรง พี่เขาดึงขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นระดับเดียวกับ หัวเลย นี่จะทำให้อวนเป็นถุงนะคะ จะลอยไปลอยมา ส่วนพี่หนูก็จะ รวบมาก่อนแล้วก็ ค่อยเอาช่องว่างขึ้นนะคะ อวนนี้ยาวไม่ถึงฝั่งนะคะแต่พี่เขาใช้ บานปลายเอานะคะ ตูดอวนนะคะ
โอ้ยมาขอถุงเท้าเธอก่อนป่ะ
ได้
เท้าไม่ได้ถุงเท้ารัด
อวน พี่เขาย่นให้เนื้อมันเป็นถุงนะคะ วิธีมัดตอก หมุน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  แล้วก็ร้อย แล้วก็ลองขยับดู แล้วก็หมุนอีกรอบ รอบไม้ แล้วก็ฝากไว้กลางเชือก
นั่นแหละแค่นั้นเดี๋ยวแค่รอเดี๋ยวตาเดียวตาเดียว เดียว
เอาไม้ไผ่ลงดินนะคะ ต้องเอาตาขึ้นนะคะ ตาไม้ไผ่ เขาใช้พันเอาแล้วก็ลูดขึ้น อันนี้เสียบเข้าไปแล้วหมุนไม้ เหมือนดรัมเมเยอร์ แล้วก็เสียบลงพื้น ก็คือเสียบ ซ้อนสอง
ปกติก็คือจะต้องให้ทุกอันทุกอันทุกอันถึงจะดี
ค่ะ อ๋อ ต้องห้อยทุกอัน
นะมันมีเนื้ออยู่ข้างหลังเหมือนข้างหลังนะ
อ๋อย่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ แต่อันเนี้ย
ช่วงรอยต่อนะคะ
เรียก
เขาจะย่นเข้ามาเพื่อให้มันให้ตัวได้ไม่ตึง
ที่ผมทำออกมาแค่
ปกติควรทำทุกอัน
เออ
ก็ซ้อน
เขาให้มาให้วนดำใครฟอกเหมือนกัน
แล้วก็ปักง่าย
สอดเข้ามา
แล้วก็เกี่ยวหัวก็จบเลย
อ๋อ แล้วพี่เขาควง
ถ้ามันยาวต้องควงอย่างนี้
ไม่ก็คือสั้นก็ต้องตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ ควงเหมือนกันเหรอพี่เสียบเข้าไปแล้วควง
ก็ตรงนี้เหมือนกันนะแล้วก็ล็อกเนี่ยฮะมันจะอยู่แล้วก็มันจะล็อกตัวเองเลยแล้วก็เอาตัวนี้มาคล้องกดปุ๊บ แล้วก็จะย่นเองแต่ตอนนี้มันไม่มีเลยต้อง
อ๋อใช้ตอก
ใช้ตอก
ก็พันสองรอบ
อ๋อ
มันจะ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้
ไม่สูงมาก
ว่า
อืม
ช่องใหญ่ไหมก็ย่อมาแบบนี้นะ เข้าไหม ที่เรามีไม้อันไหนมากกว่า ถ้ามีไม้เล็กก็
ประมาณครึ่งนี้แล้วยังไงพี่บิดเหรอ รอบเดียว
นี้ก็ได้รอบเดียวก็ได้สองรอบก็ได้
ได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดึง
ไม่
ดึงตัวนี้ให้มันตึง
อ๋อโอเค มาหนึ่งรอบแล้วดึงตึง
ใช่
แล้วปัก
อ๋อ
ได้เลย
อ๋อพันหนึ่งรอบแล้วดึงตึง
เตี้ยไปป่ะพี่มาดู
เราปักให้ได้ที่อ่ะปักให้ได้ที่
อ๋อได้แล้ว
ปักให้ได้ที่ก่อนเอ๊ะ
วิญญาณแล้ว
เราก็เลื่อนดู
เดินดีกว่า
<laughs> อะไร หินหรืออะไรกี้พี่หนูไปตัดต้นโพมานะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าปักยังไงคะที่น้องเขาถือไว้
ตอนนั้นพี่ตัดไว้เป็นกระสอบเลย
สแตนเลสตัวท
ไอ้เนี่ยแล้วก็
ี
กดลงไปไม่ให้
ใช่เข้าร่องนี้พอดี
อ๋อ
ที่มันก็จะขวางท่านี้
อืม
แบบนี้พอดีก็ปักอยู่ดินปักกดอยู่นี่
อันเล็กแค่ไหน
แต่ตอนนี้พี่เขา
ยังไงให้มันเป็นตัว เชื่อมเป็นตัวทีอย่างเงี้ยรถของเรามี
อันนี้อ๋อเอาไว้ปักทำเป็นง่าม
เสร็จสแตนเลสเหมือนกันเนี่ยเราก็ไปกู้ไอ้โง่ฝั่งนู้น
ตอนจบ ปักแบบ
อันนี้ต้องกดให้จมดินใช่ไหมพี่
ชิดล่อง
ใช่ครับเอาหน้าอวนเข้าไปข้างในนิดนึง ดันเข้าไปในนิดนึง
อืม
พอไหมหมูอ่ะ
ได้ได้ได้
มันเหลือเก็บไว้ให้เหลือไง
ได้ได้ได้
อ๋อนี่
อ๋อน้องเขาเอาไว้เหลือ
เวลายกได้ยกง่าย
เวลาเหลือแล้วมันจะยกง่ายก็เอาดินโปะ
ไหนเตี้ยลงมาหน่อยเตี้ยลงมาหน่อยไม่พอ
เดี๋ยวน้ำขึ้นนะ
น้ำขึ้นน่ะมันขึ้นไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดนั่นมาหนูก็ทำดินโปะขึ้นมาทำคันไปดิ
พอไหม
ไม่ต้องทำอย่างนี้
ยังไม่รู้เดี๋ยวปักโคนได้เดี๋ยวช่วยทำโคน
พอน้ำน้อยก็เดินไม่ไหวเลนเยอะ
บางนี้ยังไม่เคยดูนะเคยไปตักแมคโครอะไรตั้งหลายปีแล้ว
ใช้ปัก อันสุดท้าย เอียงลงมารับอ๋อ
ให้ไปแตะหน้าดินจะได้ไม่ลอยปลาจะได้เข้าง่าย
พี่เขากดอวน ให้มันแตะหน้าดินอยู่ ปลายแตกนะคะ
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้หัก
ให้ หมุนลงดินนะคะให้รวบก่อนแล้วก็หมุนลงดิน
อันนี้มันหักนี่ไงหักนี่เลยไงตรงนี้ไงหัก ควรเขาปลาเขาก็เราสาดถึงตรงนี้ปลาเขาอยู่ตรงนี้คงไม่มีปลาแล้ว
ค่ะ
มาตามที่เราทำ
แล้วเราต้องเฝ้าจนกว่าปลามันจะเข้าหมดแล้วค่อยปิดปะคะ
เดี๋ยวต้องดูดีกว่า
เออ
อธิบายไม่ถูก
<laughs>
ก็คือเราดูปลาว่าข้างหลังเนี่ยไม่มีคิดว่าไม่มีปลาเราเดินเรารู้เนี่ยฮะว่าเตะปลาไหมเหยียบปลาไหมนั่นไหม
อืม
ไม่มีปุ๊บก็ถอนกะมันชักต่อแล้วก็สาดต่อ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่เกินประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแต่เราจะสาด
ค่ะ
แค่ไหนแค่ไหน
ไม้ประมาณ
มันใหญ่แล้วมันสูง
2.50 เมตรนะคะกำลังดี
ใหญ่แล้ว
มันจะ
หมายถึงว่า
เสียบเข้าไปหมุนแล้วก็คล้องบนได้เลยค่ะ
อันนี้ไว้ปักอันนี้อ๋อ
กำลังดี
ของผมมี
ทำลึกนะ
ไม้ 3ชุด
ของผมมีไม้ดักไอ้โง่ไม้ดักไอ้โง่จนแค่นี้
เอาวนก่อน
ไม้ดักไอ้โง่
ไม้แค่นี้แล้วก็ไม้นี่ปักแล้วก็จะไล่ความสูงไป
แล้วก็ยาวเท่านี้เลย
ใช่ใช่แล้ว
คลี่อวนก่อนนะคะพี่เขาม้วนไว้
อันนี้ไว้ดูครับเอา พอถึงสีแดงแล้วบอกผมนะครับ
ครับ
พอพี่เขากางแล้วเขาดึงได้เลย
แดงไว้บนใช่ไหมพี่ พี่สาวด้วย
อ๋อน้องเขาปักไม้รอแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำอวนปูมาถึงนี่เลย อันนี้กี่เซน
ตรงนี้แดงแล้วนะครับพี่หนู อ๋อสุดแดงนี่ไง
ยังไม่สุดเอาปลายเลย
ปลายเลยอ๋อ สุดแดงเลย นี่ครับแดง
ลงมาเลยพี่
ลงเลยเหรอ
ปล่อยมาเลยก็ได้พี่ ปล่อยเลยครับ
ตอนนี้ 6:30แล้วนะคะอวนปูเราก็เสร็จสองฝั่งแล้วค่ะ อันนี้เรา ยาวมาถึงนี่แล้วเราไม่พอนะคะ เราก็เลยเติมปีก ใช้วิธี มัดตอกค่ะตึงๆ ตั้งขึ้นมา แล้วก็ม้วนไม้ พอม้วนไม้เสร็จก็เอามาปักแล้วก็หนีบไม้เข้าด้วยกัน แล้วก็ทำให้มันตั้งนะคะแต่พี่เขาบอกว่าใช้กระเบื้องจะดีกว่านะคะก่อนต่อนี่ ต้องเอาตูดขึ้นมานะคะ ตั้งกับไม้ แล้วก็กดปลาย ลงน้ำ ส่วนหนึ่งของปลายนะคะเอาขึ้นมาตั้งค่ะ ให้เป็นฉาก เพื่อรับกับปีก ตัดสั้น สั้นกับยาวตัดสั้นนะคะเราจะดึงได้
จะดึงได้
เราเตรียมกักชานะคะวันนี้เราใช้6กระสอบค่ะ แล้วก็ เสื้อนะคะกันยุง เครื่องดื่มนะคะแล้วก็กระป๋องสำหรับสักกักชามีถ้วยอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็กระป๋องใส่มือถือ ยุงด้วย
มีนี่ไหมครับ
มีอวนจ๊ะ2อันค่ะน้ำขึ้นพื้นเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าปลาจะมาหรือเปล่า ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก ตอนนี้เราอยู่ท้ายที่แล้วค่ะ ตรงจุด ตรงกลางนะคะ เราจะแบ่งอุปกรณ์มีกักชาข้างละ4กระสอบ กระป๋องคนละใบ แล้วก็อุปกรณ์ใส่มือถือ อวนจ๊ะ อันนี้เราไม่รู้
ไม่งั้นก็จะตาม อาจจะ นั่นแหละครับ
ของกรมประมงรุ่นนี้ไม่มีถุงในนะคะ ใช้วิธีตักทีละชามค่ะ อ๋อ พี่เขาผสม
แล้ว หันหลังชนกัน
เดี๋ยวละ
แต่เอ็มนี่ก็พ่อแล้วก็รถไปเลยไปกับน้องนายเลย
เหรอ ไปกับน้องเหรอ ฝนจะตกแล้ว
ไม่ต้องขอพอไปไม่ได้
เศษ1/4ของถ้วยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำให้เต็มกระป๋องหว่านให้ทั่ว น้องเขาใช้ลมช่วยพัดไปนะคะ
ไม่ดีพ่อ
แต่เขาสาดเป็นหน้าทั่วมาก อันนี้คือปลาเงียบนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะสอนดูปลาว่า มาดูว่ามัน เขาจะน้องเขาไปพร้อมๆกันนะคะ สองข้าง อีกข้างหนึ่งมองไม่เห็นแล้ว